กราบสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับมาคุณก็ได้อยู่กับ channel จานโป้งนะครับมาเออกับผมจานโป้งนะครับนะวันนี้ก็อยู่กับเกมเดิมเลยนะฮะสาวถ้ำนะ Treasure of e t h i c นะขออนุญาตเบาเสียงแป๊บหนึ่งนะเออนะดังไปหน่อยนะจานโป้งก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้จานโป้งกันด้วยนะจานโป้งก็มีกลุ่ม วี ไอ พี นะเออสำหรับ เพื่อนเพื่อนทุกคนที่เป็นที่มาดูช่องจานโป้งกันเลยนะก็ add สามารถ add ไลน์โป้งเต็มเป๋านะเพื่อขอเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ได้ภายในกลุ่มก็จะมี bonus time นะมีกิจกรรมมากมายนะแจกพูดคุยกันนะเป็นสังคมเล็กๆนะสังคมหนึ่งแล้วกันโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับมาเออมาวันนี้ก็มากับทุน สี่พัน นะฮะมาไหลชิวๆนะมาไหลชิวๆไม่มีอะไรมากนะ ไม่มีอะไรมากบอกรักผัวนี่ไม่ใช่นะเออเอาไปก่อนเบาๆนะครับนะเออหมุนสิบไปก่อนสิบทีนะผมวันนี้ก็มา ซื้อฟีเจอร์แบบ ยังไงอ่ะเขาเรียกว่ายังไงก็วันนี้ก็ชิวๆนะวันนี้ก็มาชิวๆนะไม่มีอะไรมากก็มาไหลชิวๆนะ ก็ไม่มีสูตรใดๆทั้งสิ้นนะวันนี้ ก็ จัดเลยขอประจัดเลยนะมาก็จัดเลยนะเออ โนสูตรนะวันนี้โนสูตรจะลองมาลองไหลมั่วๆนะเออ ลองไหลมั่วๆเนี่ยให้เพื่อนๆดูเลยกับตาเลยไหลมั่วๆแม่งก็มาได้นะ หรือไม่มา <laughs> นะลองดูลองดู นะไปไปเรื่อยเลยนะอันนี้ผมก็ ปกติผมก็จะไหลประมาณนี้นะเออเอาออกแบบหมุนๆไม่ไม่ต้องคิดอะไรนะเออ จริงๆไม่ต้องมีสูตรให้ปวดหัวหรอกนะก็ไหลๆไปเถอะเพื่อน มันสล็อตก็คือสล็อตนั่นแหละนะเออ <laughs> สล็อตก็คือสล็อตนะเออสาวถ้ำก็เอ้าเฮ้ยเห็นไหม อันนี้ไหลมั่วๆนะเนี่ย ไม่ธรรมดาปะไม่ธรรมดาปะเออสี่สองเจ็ดแม่ถ้าสี่สองศูนย์นี่คงต้องได้หยุดเกมสักแป๊บหนึ่งนะเออ <laughs> สี่ดีสี่สองเจ็ดนะเออมา ไปหกทีว่ายังไงโอ้โหเฮ้ยมีสิทธิ์ได้ลุ้นฟรีในฟรีนะเนี่ยเพื่อนนะไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดานะ ทำไมภาพมันกระตุกกระตุกผมรู้สึกว่าภาพมันกระตุกนะตอนนี้นะค่อนข้างกระตุกเลยนะครับนะเออเฮ้ยปวดหัวเลยวะ เออนั่น มาเหอะมาเหอะมาเหอะอยากเจอ ไม่มาว่ะเพื่อนๆนะทำทรงนะทำทรงนะ เออทรงจัดอะ ไหนสามทีว่ายังไงเอ่ยนะ โอ้โหไม่เอาเลยว่ะสาวถ้ำช่วงนี้ก็อ้าวช่วงนี้ก็จัดผมว่าช่วงนี้สาวถ้ำก็ ค่อนข้างแจกนะเพื่อนนะก็เออ มันจะมีช่วงก่อนนะนะที่แบบเกลือเกลือเกลือจัดๆเลยนะถ้าเล่นเท่าไหร่ก็ไม่ได้นะเออแต่ช่วงนี้ก็นะก็เริ่มมานะเริ่มกลับมาชีแบ็กนะบรนะเออเขาเริ่มกลับมานะครับผมนะเออ เราก็เพิ่มเบ็ดไปเลยนะความมั่น มั่นใจสิบมั่นหน้าร้อยนี่เออนะอะไรของกูวะเนี่ยนะเออ ไปนะ ไหนมาดูซิเนี่ยวันนี้ก็ เอากลับบ้านสักนิดสักหน่อยนะเออ เอาแบบออกมาสักนิดสักหน่อยไม่เอามากนะพอเป็นพิธีนะครับนะเออ ไม่โลภไม่โลภ อย่าไปโลภนะ โลภมากเดี๋ยวลาภจะหายนี่เดี๋ยวจะเหลือก็แกงอ่อมอ้าไม่ใช่นะเออ คนละลาบคนละแกงอ่อมมาหิวข้าวนะสงสัยหิวไปเวหิวซะแล้วกูเออนะ ได้อยู่ได้อยู่ แหมก็เดินอยู่กับที่ไป นี่ต้องโผล่มาเอาโผล่มาสี่นะครับนะหมุนสิบครั้งนะได้เรื่องหรือเปล่า สิบครั้งจะได้เรื่องหรือเปล่าอ้าวกดไป ไหนยังไง เอ้ยสองทีไปแล้วแบบเกลือเกลือ อ้าวนั่นเริ่มมา รู้เหลืองรู้เหลืองอ้าวนั่นไม่ธรรมดาแล้วเนี่ยมาคูณหกไปแล้ว ยังไงครับเออช่วงนี้ก็ใกล้สิ้นปีแล้วนะเพื่อนๆนะอะไรที่มันไม่ดีก็ทิ้งไว้ที่ปีนี้นะครับผมนะเออก็จะย้ำย้ำเตือนอยู่เสมอฉันอยากจะย้ำอีกสักครั้งนะเออก็ใกล้เทศกาลลอยกระทงเข้ามาแล้วนะครับนะเออน้ำก็ยังไม่ยอมลงเลยตอนนี้นะไม่รู้จะไปลอยที่ไหนเลยนะครับนะเออ แต่ไม่เป็นไรเดือนหน้านะเพื่อนๆนะยังไม่ใช่เดือนนี้นะแต่ลมหนาวมาแล้วนะนี่ลมหนาวมาแล้วนะหนาวจังหนาวใจอ่ะเคยฟังหรือเปล่าฮะ ฟัง Big Ass กันหรือเปล่า เอ้ยไม่ใช่นะไม่ใช่ Big Ass นะ <laughs> นะหยอกหยอก อ้าวสี่แปดศูนย์จัดไปนะครับนะเออโหใช้ได้นะใช้ได้นะเพื่อนนะไม่แย่นะสาวถ้ำวันนี้ นะโอ้โห ทีเด็ดสาวถ้ำอ่ะเพื่อนบอกเลยทีเด็ดสาวถ้ำนะ เราก็จะเพิ่มเบ็ดนี่ตัวซิ่งไปซิ่งซะแล้วติดซิ่งนะ หลังๆแม่งติดซิ่งว่ะบรนะ แบบทบอะนะมัน หลังๆผมแม่งติดซิ่งไปหน่อยนะเพื่อนนะเออ <laughs> เอออย่าเอาซิ่งเนี่ยซิ่งอย่าไปทำตามจริงไหลเอ่อ ไปอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรนะก็มั่วๆไปนะครับผมนะเออไม่มีสูตรไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะแค่ ถ้าผมเล่นก็ประมาณนี้อยู่แล้วนะซิ่งจัดอะไรเงี้ยตัวโหด นะตัวตึงไทยแลนด์นะเออ ตึงเปรี้ย เอายังไง แหม ไม่มาเว้ยเฮ้ย ยังไม่ยอมมา จงมาเดี๋ยวนี้ นั่นมา มาสี่อันนะก็ถือว่ามาแล้วกันนะมา มาดูกันนะครับนะ สาวถ้ำจะจัดให้หรือเปล่า เอาสองทีผ่านไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นทีที่สามก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ทีที่สี่เท่านั้นแหละนะรู้เหลืองรู้เหลือง เอา แค่นี้เหรอมาแค่นี้เหรอมาอีกดีครับนะโอ้โหนี่มาโดนไม้ใหญ่เจ็บเลยนะถ้าโดนนะเนี้ย โดนไม้นี้นี่เจ็บเลยนะผมบอกเลยนะ โหมีสิทธิ์เจ็บตัวว่ะเพื่อนนะ เรามีสิทธิ์ มีสิทธิ์แตกนะครับนะเออ โอ้โหมั่วทรงเป็นไงล่ะ กู เอาไป เอาเกลือออกสิบทีนะครับนะ เออ ก็ไม่ไม่สูตรอะไร แต่ผมว่านะก่อนซื้อฟีเจอร์ก็ควรหมุนข้างนอกก่อนสักหน่อยนะครับนะ เออ เอาเกลือออกอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะเพื่อนนะ เออ นะ ก็นะเอาออกได้ออกไปนะ อย่าได้เอามาใกล้ๆนะ นี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ไป เริ่มนะ ทีนี้ถ้ามาก็ชิ่งเลยนะ ถ้าไม่มาก็ ไม่มาก็ต้องกินแห้วกันไปนะเพื่อนวันนี้ไม่น่าเลยนะ น่าจะหยุดตั้งแต่สองสามร้อยแล้วกูนะ เออ สวยเลย มั่วทรงเลยนะ เออ มั่วทรงก็ อ้าว ไม่แน่นะ รอบนี้ไม่แน่นะ อาจจะมาก็ได้นะ ใครจะไปรู้ใช่ไหม อ้าวนั่นใครจะไปรู้ เออ เอามา มาแค่นี้เหรอ มาแค่นี้ซะได้ เอา คูณแปดไปแล้วนะครับ เป็นเรื่องนะ เป็นเรื่องนะ เอา เฮ้ย ไม่มาว่ะ เออ นั่นสวยงาม สวยงาม He back โอ้ yeah bro yeah bro นานอย่างนั้น โอ้โห สวยงามครับผมนะ สวยงาม ต่อเนื่อง โอ้ เป็นหมื่นเลยนะครับเนี่ย โอ้โห ไม่มาว่ะ มาว่ะ เฮ้ย อันนี้มั่วทรงนะเนี่ย แต่ก็นะ แอบแฝงสูตรเพิ่มเบ็ดนี่นะ ไม่ได้แฝงหรอกก็แบบนะ ก็เนี่ยกดมั่วๆไปนะ ผมก็เพิ่มเบ็ดตามสไตล์สายซิ่งนะ ก็มาเลยนะครับนะ สวยงามยอดเยี่ยมกระเทียมเจียว คูณยี่สิบอ่ะอ่ะ ให้มันรู้ไปดินะ ใช่ไหม แหม มาเว้ย มาเว้ย ได้ใจเลยนะ วันนี้สาวถ้ำเอาใจไปเต็มๆนะ มั่วทรงก็ลงได้เห็นไหมมั่วทรงก็ลงได้ สวยงามนะ ก็บวกกันไปช่ำๆหมื่นกับอีกห้าร้อยนะครับนะ โอ้โห สวยงามนะ โอเค เพื่อนๆ วันนี้ก็ช่ำๆกระลำดอกกันไปเลยนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้จานโป้งกันด้วยนะ เออ นะจานโป้งมีแอดนะไลน์แอดนะ แอดโป้งเต็มเป๋านะ แอดกันเข้ามาได้เลยนะครับนะ เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะ เออ มาเป็นไอซีปึกกันเลยนะครับนะ เออสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เออ ถอนสี่รออะไรใช่ไหมล่ะ เออ นะ แล้วไปเจอใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
Don't let your kids watch it!
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้จานโป้งด้วยนะ